ยศอะไรก็สามารถมีปืนเป็นของตัวเองได้ครับ ขอแค่คุณประพฤติประพฤติดีทำตัวดีฮะสามารถมีปืนเป็นของตัวเองได้ทุกยศครับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับชั้นยศนะครับ ไม่เกี่ยวกับตำแหน่ง ไม่เกี่ยวกับหน้าที่นะครับ ขอแค่คุณเป็นคนประพฤติดีที่อยู่ในระเบียบในสังคมไม่มีคดีติดตัวนะครับ สามารถขอปืนสามารถขออาวุธนะฮะมาครอบครองได้นะครับ ตามเอกสารราชการนะครับ ที่เขาออกให้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมียศมีตำแหน่งนะฮะชาวบ้านทั่วไปสามารถครอบครองได้ครับนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครูครู <laughs> รั่วไปแล้ว
เหงาเหรอเราเหงาเหรอ
ขอบคุณคุณครูครับ
เราเหงาเหรอหรืออะไร
คุณครูอะคุณครูทำอะไรอะคุณครูอะ
คุณครูนอนครับฝนตก
ที่นี่ก็ตกแต่นอนไม่ได้ไงติดเข้าเวรไง
เอ้ย นอนนี่กลัวอะไรอ่ะ
เพิ่งตื่น